สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม พบกับช่องเจาะข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุด ป้ายานบานตะไทยได้มีการโพสต์ข้อความ ลงในกลุ่ม FC ทีมงานทนายประชาชน โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า มีความพยายาม ของมุนี จะโยนความผิดให้หมอปลา และทนายตั้ม เรื่องคดีจิปาถะ ของชัยพล โดยพยายามชักจูงให้พวก FC เห็นพ้องว่าที่ชัยพลโดนอัจฉริยะ เล่นงานตั้งแต่ ตัดไม้ ลุกป่า ครอบครองไม้ คดีพระพุทธชินราช คดีเงินบริจาค ต่างๆนานานั้นเป็นเพราะชัยพล ตกเป็นเครื่องมือของหมอปลา และทนายตั้ม ที่ยุให้ฟ้องอัจฉริยะ เพราะต้องการทำลายอัจฉริยะ อีฉันจะเล่าเรื่องจริงๆตามนี้นะคะ คือทนายตั้มนี้ก่อนจะมารับปากช่วยทำคดีให้ชัยพล แทบไม่รู้ ไม่สนเรื่องของกกอกเลย แค่รู้ว่ามีเด็กเสียชีวิตบนภูเหล็กไฟตามข่าวเท่านั้น แต่วันหนึ่งทนายตั้ม ไลน์ถามอีฉันว่า อัจฉริยะไร้หมิ่นประมาทชัยพลหรือ ขอให้อีฉันตัดคลิปส่วนที่เกี่ยวข้อง ส่งให้ดูหน่อย ว่า เข้าข้อกฎหมายหรือไม่ เพราะว่าชัยพล จากการติดต่อผ่านหมอปลา จะขอมาคุยเรื่องนี้ ว่าจะเอาผิดได้ไหม นั่นคือชัยพล คุยกับหมอปลาถึงเรื่องโดนพาดพิง และหมอปลา น่าจะแนะนำว่า ถ้าคนคนนี้ ทนายที่ขับเคี่ยวและเอาอยู่คือทนายตั้ม เพราะฟ้องกันมาแล้วหลายคดี แล้วหมอปลาก็พาชัยพล ไปหาทนายตั้ม ที่สำนักงาน คุยกันเรื่องคดีหมิ่นประมาท ส่วนเรื่องคดีที่ชัยพล โดนอัจฉริยะจัดให้นั้น ลองตรองดูดีๆแต่ละคดีใครเป็นคนทำให้เกิด ชัยพลเองกับความงมงายความอยากดังอยากเป็นเจ้าเมืองนาคา ตามคำแนะนำของพระพล มิใช่หรือ ที่ไปลุกป่า จนโดนดี จะบอกให้ว่า อัจฉริยะ ถ้าจะเข้าไปยุ่งในคดีไหน จะหาทางฟ้อง หยุมหยิมอย่างนี้แหละ อย่าเปิดช่องให้ชัยพล เปิดช่องให้เขาเองนี่นา ทำอะไร ไม่คิดเอง สมน้ำหน้า หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียล ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ไอ้ด่างนี่จริงๆแล้วมันโง่มาก ไร้การศึกษา พูดไปเรื่อย อย่าไปให้ค่ามัน มีแต่คนโง่ที่เชื่อ มุดหี โบราณว่าไว้ โง่อวดฉลาด ไม่ได้ว่าใครนะ ถ้าไม่ทำผิด แล้วเขาจะเอาผิดได้ไหม กำบังหูบังตา พ่อพระเอก และบวกกับความโลภมากเกินไป ความอยากจะได้ อยากจะมีมาก เลยขาดการไตร่ตรอง เห็นได้เงินทอง ของฟรีได้มาง่ายๆ ก็คิดการใหญ่ น่าชื่น อกตรม ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ป้าพูดถูกทุกอย่างค่ะ สมองมุดหีก็คิดได้แค่นี้แหละ แท้ไปเรื่อย ใครที่ทำให้ทนายตั้มเสียชื่อเสียง น่าจะฟ้องให้หมดนะคะ จะได้หายซา เห็นด้วยค่ะ ไม่เคยโทษตัวเองเลยนะ ไอ้เน่เอ้ย จำเลยเป็นคนน่าเกลียดมาก โทษคนโน้นคนนี้ ทำตัวน่าสงสาร ต้องการเงินบริจาคอีกแน่ๆ ร้องเพลงไม่เพราะ ก็โทษปี่โทษกลอง ท่านอัด ท่านไม่ต้องรอให้ใครมาบอกท่านหรอก ที่ไหนว่ามันไม่ดี ท่านก็จะจัดให้ ทุกที่ทุกคนที่กระทำความผิด คุณอาจเขาไม่รังแกคนนะ ถ้าคนนั้นไม่ผิด ว่าฟ้องทุกเรื่อง เล็กๆน้อยๆก็ฟ้อง คงไม่จริงกระมัง คดีป่าไม้ คุณคิดว่าเป็นคดีเล็กๆน้อยๆหรอ จริงๆแล้ว ฝ่าย พวกคุณ ไม่ใช่หรอ ที่ไปฟ้องคุณอัดก่อน เราติดตามคุณอัจฉริยะ ทำงานมานานพอสมควร พอๆกับติดตามทนายตั้มมาเช่นกัน พอรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เป็นกำลังใจให้คุณอัจฉริยะครับ คุณอัจฉริยะ เป็นฮีโร่สำหรับสายตาเรา จำเลยมันร้ายมาก ทำให้คนอย่างทนายตั้มหลงกลจำเลยได้ แต่อย่างไรก็สู้อัจฉริยะไม่ได้ งานถนัดของไอ้ผวย ชอบโยนความผิดให้พ้นตัว ตัวเองทำตัวเองต้องโทษตัวเองนะ ถ้าเธอจะแกล้งก็ทำอะไรไม่ได้ ถ้าตัวเองไม่ทำอะไรให้เอาผิดได้ ส่องกระจกดูแล้วจะเห็นว่าเหตุนั้นเกิดจากใคร เรื่องที่คนพวกนี้ถนัด คือการปัสสาวะ ให้พ้นตัว โทษแต่คนอื่นเขา ไม่เคยโทษตัวเองเลยค่ะ เรามาต่อกันที่ทางฝั่งชาวโซเชียลกันต่อนะคะ โซเชียลท่านหนึ่งได้มีการโพสต์ข้อความลงในกลุ่ม FC แม่น้องชมพู่โดยได้มีการโพสต์ข้อความว่า เงาของกรรมเริ่มตามมาบดบังแล้ว เริ่มมืดมนจนหนทางจะไปทางไหนก็มืดมัว เส้นทางข้างหน้าที่เคยสว่างก็เริ่มมองไม่เห็น ผลแห่งกรรม ถึงจะข่มไว้ในใจ ทำเหมือนไม่มีอะไร แต่มันก็แสดงออกมาทางสีหน้าอยู่ดี เจริญพร หลังจากที่โพสต์นี้ได้มีการโพสต์ออกไป ชาวโซเชียลได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นโดยบอกว่า ทรนงว่าเงิน จะแก้ปัญหาทุกอย่าง เดี๋ยวก็รู้ กรรมเริ่มติดจรวดแล้วค่ะ ตายทั้งเป็น แดนนรกแพ็คคู่สองผัวเมีย สมน้ำหน้า ไม่เห็นพวกมันคิดอะไรเลย เห็นแต่สนุกสนาน เวรกรรม เริ่มเล่นงานสองผัวเมีย หนีอะไรหนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรม ไม่พ้นหรอกครับ อันนี้ก็คือความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะคะ สวัสดีค่ะ